สวัสดีพี่น้องป้องปาย เอฟซี แฟนคลับยายป่วงตีนเปิ่ม รอบบ่ายรอบค่ำ หลังจากถอนข้าวแล้ว มันเฮารอสีบัดพี่น้อง <coughs> ระหว่างรอสีก็มีการลองฝีมือ รอสีข้าวก็มีการลองฝีมือกับช่างใหม่ แต่ว่าตัดงามอยู่ช่างใหม่นี่ คันได้ไปเรียนจักหน่อยนี่เว้ย โปกเป็นโปกแล้วหัว นี่ก็งามอยู่
สรุปผมบ่ได้ฟังมื้อนี้เพลง
อันนี้ เพิ่นสีแล้วพี่น้อง ทั้งหมดเดี๋ยวอัดคลิปก่อน คลิปก่อน
ประสาทป้าผมแบกมาจากไหน
แล้วรอบนี้ปุ๊บเพิ่นก็สิมารอบนี้
เปิดให้ฟังมาเอาแล้ว อัดอีกแล้วบัดนี้
พนักงานของเฮามาแกมมาซอยกะมีแม่นางตองอู
จะสิมาว่าพนักงานทรายเด้อ เบิ่งขานางคนนี้นี่ สิมาพนักงานทรายอีหยัง เบิ่งขา
แม่นางตองอูกับน้องยก กระเทยบ้านไผ่ค่ะ น้องบีม
ยกดีสี
หวานใจของตองอู
ยกดีสีสไลด์
แม่ป้า ปุ่นทั้งปุ่นแม่ป้าเสียเขียวขี่มา
แม่ป้าแอดรับแอดเขาแน่
แม่ป้า
รับแอดเขาแน่
รับแอดไผ
เดี๋ยวรับแอดเขาแน่ เขาแอดไปเนาะ
แอดไปหาผู้ใด
เอา คือยังว่าน้องแอดเนาะ
อ๋อ น้องแอด
แอด รับแอดเขาแน่
น้องแอดถูหลังให้แน่ เอา กูก็เว้าหน่อยๆ นึง มันก็เว้าหลายแท้ อันนี้ถ้อยเขาแล้ว
คือหนาววีวี
เล่นบ่ ได้จักถุง ได้จักสอบ เล่นบ่นี่ เนี่ย
ใส่
บ่ฮอด เกิดการ
แตงเนี่ย
80 อันนี้ 80 บ่ อีหยกเท่าไหร่ 100 กว่า
ประมาณ 110
110 อ่ะ มีแต่คน 100 ขึ้น อีนี่ 80 ผู้เดียว เอา กูสิไทยมึง กูสิเอาจักร้อย
ยายนั่น 40 กว่า ของอันนั้นแม่นอันนั้น ของแม่ปี
แม่ปี
กองมาใหญ่ซ้ำนี่ซ้ำได้ 45 ที่แรกเพิ่นเดากัน โอ้ย บ่แม่นดอก สิมา 45 สี่ อันนั้น ประมาณ 41 42 40 42 พอดีพอดี
เออ
เขาบ่หลาย บ่หลายซ้ำนี่ซ้ำนี่
เอารถ
ปีนี้เขามันเม็ดโต
รถผู้ใด รถเขาออกได้บ่ลานั่น
ออกบ่ได้ก็ต่ำไปเลย
โนโน เบิ่งขนาดรถย้ายตันด่าเขาบ่
บอกเพิ่นโลด
ตำโลด
ไปบ่ได้ก็ถอยต่ำไปโลด
ต่ำหักนะมักจับ
นกนุ เป๊กแม่นุ
คือปวดแท้วะ คือบ่คือมื้อเช้านี่
นี่ล่ะ อันยายมาเกี่ยวข้าวอยู่เนี่ยพี่น้อง แล้วแล้ว เกี่ยวที่แรกอันถ่ารถอันเกี่ยวข้าวเป็นอาทิตย์พุ้นเด้ ที่แรกตุไปจ่อไว้ข้างล่าง บัดที่นี่ โอ้ย เขาล่มปะเนี่ย เอารถเกี่ยวเนาะพะนะ อาทิตย์กว่าเขาก็มาให้ ก็เลยได้เกี่ยวมือมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนแล้ว
นาเพิ่นฮอดไส
มึงเห็นต้นพุ่มใหญ่ๆ พุ้นบ่ พุ้น
โพนกว่า
เออ โพนใหญ่ๆ พุ้น เออ นั่นล่ะ
โอ้ หลายเติบ
มื้อนั้นตุกะเกี่ยวข้าวอยู่ เขาซ้อมมันวังไร่วังหัน กูก็ฟ้อนอยู่ไฮ่นา <laughs> เขาซ้อมอยู่บ่เป็น ถึงปลาขอนมาเลย เอ้ย ปลาขอนแม่ยก เอ้ย จะว่าตัวว่าเอาตัวให้เพิ่นว่าซั่น เพิ่นบ่ได้ผู้ใดมาเกี่ยวข้าวซอย เอาไปเลย ปลาแดกหลายถังน่ะเนาะ อยู่บ้าน
โอ้ย บ้านเฮาก็ปลาหลาย
มื้อนั้นก็มาลงเอาอันปลาอันมาสิดเบ็ดเอาปลานี่อย่าย่างสู่คนงานกิน อยู่หนอง <coughs> รถสีข้าว
แดดเป็นอันแดดมัน
เพิ่นโยนโยนโยนข้าวเดียว
เฟียงมันแห้งมันก็โยนข้าวเดียวบ่โดน คันอันเฟียงเปียกมันแค้น มันก็บ่ออก บัดนี้มันก็บ่พัด มันก็บ่อันนี้
เป่าบ่ออก
พัด
พัดลมน้อยๆ หนึ่ง พัดลมเป่าเฟืองออกมา
สิมาปลูกผักอยู่นี่เด้บาดนี้
คันรุ่นนั้นเรื่องของพ่อคือตะกี้แล้วเนาะ ดีหมดเลย เติงเติงเติงข้าวเดียว
ยัดใส่ทีละสี่ทีละห้ามัด
ก็แล้วง่ายอยู่ดอก มันก็ตายบุบบับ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 
เฮาก็เป็นตาแล้วง่ายกันเด้อ
แล้วเฮาก็แล้วไวกันน่ะ คนหลายอยู่
คนหลายอยู่เด้ ชั่วโมงกว่ากันเลย
เป็นไง
เฮ้ย พอชั่วโมงบ่
ผู้ชายเอิ้นนั่น ผู้ชายเอิ้นเจ้า
เอิ้นไผ
คันรถบ่แข็ง
ฟังอยู่ เดี๋ยวจะคลิปหนึ่งนั่นแม่ห่วย
มันไม่ได้มาเปิดฟัง โอ้ย มันก็แบกขึ้นหนัก
นี่พ่อม่วน เจ้าของนา ยายปวงก็มาเป็นลูกเป็นเต้าอยู่นี่ล่ะ บ่าวนุ เอาบักนั้นเมื่อละติดลูกอีลิ้น
ไปส่องพ่อมันอยู่
เตี้ย
พ่อมันหน้าห้วย
มันยังน้อย ไปหับมาแต่บ้านไผ่บ่ได้ว่าสิมาโยนข้าวหื้อมัดปากถุงเขา มันสิมาจมถุงข้าว
อ๋อ เกี่ยววะ
เอา คือบ่เข้าไปบ้านน้ำมันว่าหั่น
ฮะ
คือบ่เข้าไปให้น้ำมันเบิ่งไปเข้าบ้าน
บ่เกี่ยวนี่มัน
มันก็ว่าสิไปหน้าห้วยก็เลยบ่ได้เว้านำมัน
ก็ให้มันแวะส่งจะเข้าตัวเนาะ หน้าห้วยก็สิไปหั่นอยู่แหม
หวานเนาะ เดี๋ยวเราที่เจอเนี่ย
คืออยู่มัน โอ้ย มือเปิดร้านตัดผม
เราสิเมือติ แล้วเมือไปหยัง
ว่าเราสิเมือ ว่าเมียเราสิแจกเรือส่ง เจ้าสิออกมา
รอ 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 รอ
โอ้ โอ้ แล้วสิบ่ซ่าติ
เราอย่างนั้น เราเลยว่า
น้ำมัน
เอารถเมียว่า
น้ำมันเทียนนั่นไปส่งเพิ่นเตี่ย
อันนี้เบอร์ 4
ไปไงวางซั่นเนาะ
ไปส่งรถไปสั่นดาวเจ้ามอไซค์ออกมา
อ๋อ มีฮอดเบอร์ 5 บ่
ฮะ ส่งแม่น้วยแม่แล้วไปนึ่งข้าว
เบอร์ 6 ตัวนี้
แจกสัญญามาจักตัวเนี่ย
ฮอดเบอร์ 6 ตัวนี้ รอ รอ จะไขเลย ไล่คิวแล้ว คิวบ่ออก
โอ้ย ในรถ โอ้ย ไม่ว่าจะ
อยู่ในรถพุ่นล่ะ เดี๋ยวเอาให้ คือเขาไปบ้าน
เราสิเมือนำแม่
เออ
เขาว่าหนาว
อันเดี๋ยวอันกินหมูเนี่ย
แม่น รถไถ
อันละ ที่รถนั่นน่ะ เราว่าเดี๋ยวรถเนี่ยเราเสียมอไซค์ออกมา
เดี๋ยวไปเอาเสียให้เรากัน เอาเสียให้แม่ก่อน แล้วจะเข้าบ้าน เอาบ่ได้ละบัดนี้ บ่กดตัวนี้ มันก็บ่เดินละเนาะ หามเอ้ย บ่กดเพแหม เราเว้าว่าสั่นจนว่าปากเปียก ไปแล้ว มันยังหน่อยขี่รถไถเมือบ้านแล้ว
โอ้ บักขางนี่คือโซโล่อยู่ บักขางนี่คือเป็นโซโล่อยู่บัดนี้ โอ้ ว่าก็ น้ำมาเจียงนี่นี่ โน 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 เอาน้ำเจียงมัน
โอ้ มาหวีปี
เอาน้ำเจียงมัน น้ำเจียงมัน
มันต้องมีกรรไกรเล็มเด้หำ เล็มปลายมัน
หากรรไกรซอยสไลด์ไว้
ไม่วันเราอยู่ออกมาดิ
มาพี่ก้อนท่านเดียวลูก
บอกเรา
ทั้งคายเข่าทั้งคายอันผมเอาใส่กันโลดเอา
แจม แจม แจมมาแหม่เดียว
เอาไอ้ตัวเล็ก
เอ้า ผมบ่ได้ฟังบ่นี่
คลิปกูสิบ่ผ่านย้อนบักเดียวนี่แหละสู
เดี๋ยวเราไว้ทางเว้ย
มันหนักบ่เถียงนี่
มา มา เป่าแล้ว
เปิดเพลงฟังเถอะ
เดี๋ยว
สร้างตาเหลียงเลยมัน
เดี๋ยวบักบนแจ้นมันดังตึ้งตึ้งฮอดมันก็สีเขาเขาถึง เขาเรียกว่าฟาดบินตัวไหน
มาสองก็ฟาดแล้วสิ
มันอยากได้ซั่นแม่นมันเอาโลดเป็นหยังมันงามแล้วล่ะ
มันอยู่กันเลยเงี้ยวกาอยู่
โอ้ มันแบกเขา มันสิแสบคอ
เขาเปลี่ยนกัน เอาแบตเตอรี่แม่ แบตเตอรี่
มันสิลอกได้เลย มันสิลอก
ได้เลย แม่นแบตเตอรี่เงียบเงียบเงียบยังไงโอ้
เฮ้ย บ่เอาดอก มันสิ
แตกหัว
แบตเตอรี่เงียบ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 โอ้
เนี่ย มึง
กัน กัน ผมตันไหนวะ ผมตันไหนงามเลย เอาอยู่ น้ำมันเค็มหนูยุ่งเงียนไปกินว้าย
พี่น้อง พ้อกันอีกคลิปหน้าเด้อ ให้รถเกี่ยวข้าวมาก่อน คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน อันนี้คลิปนี้ถ่าสีข้าว